ทิศทางของบริษัทชัดเจนขึ้นครับ ในรอบ 70 ปีเลย เปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยผมว่า
ตัว private session ของพี่นายเนี่ยก็ช่วยมาตบให้เราเข้าใจมากขึ้นนะคะ
ค่อนข้างที่จะเป็น consult ที่มีความรู้ ในหลากหลายแง่มุมมากค่ะ ได้กว้างมากค่ะ
ก็คือเหมือนจ้าง consult มา ดูแลบริษัทเลยครับ ให้ความเป็นกันเองมากๆแล้ว
ช่วยเคาะได้ดีมากสำหรับการนำไปใช้จริงค่ะ
รับรองผลที่จะเกิดขึ้นได้ค่อนข้างชัวร์ครับผม
สวัสดีค่ะแนทนะคะจากบริษัท Rich Web นะคะให้จำหน่ายแล้วก็ให้เช่าวิทยุสื่อสารค่ะ ต้องบอกว่าตอนที่เริ่มที่จะลงเรียนกับอาจารย์นายค่ะคือเหมือนแบบอยากรู้แล้วก็จริงๆชอบใน part ที่ มี consult ให้ด้วยส่วนตัวนะคะก็เลยลงเข้าเรียน หนึ่งเวลาเราไม่ได้อยู่กับอาจารย์นายหรือไม่ได้อยู่ใกล้กับอาจารย์นายเนี่ยเราสามารถที่จะดึงสิ่งที่อาจารย์นายสอนบวกกับเครื่องมือที่อยู่ในมือค่ะสามารถเอาไปประยุกต์ใช้ ด้วยตัวเองได้ ส่วนหนึ่งมันต้องเกี่ยวกับตัวเราด้วยที่เราต้องรู้ของเราให้ลึกแล้วก็แค่เอาความรู้ที่อาจารย์ให้เข้าไปรวมมันถึงจะเป็นประโยชน์มากเวลา consult ส่วนตัวกับอาจารย์นายเพราะอาจารย์นายจะเอาข้อมูลตรงเนี้ยช่วยแนะนำแล้วก็ ได้คอมเมนต์ต่อให้เราได้ว่าเราควรจะคิดอะไรเพิ่มเติมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ชื่อหนึ่งค่ะจากบริษัท YC Product ค่ะ The Display Solution เป็นธุรกิจโฆษณาส่งเสริมการขายนะคะ เป็นโรงงานอะคริลิก แล้วก็ขึ้นรูปวัสดุต่างๆ เพื่อเป็น shelf สินค้าค่ะ happy กับการที่อาจารย์นายทำ The Canvas ขึ้นมานะคะแล้วก็รู้สึกว่าเราได้ทบทวนแล้วก็รู้ลึกลงไปถึงในแง่มุมของการที่จะพัฒนาและปรับปรุงธุรกิจของเราค่ะ อาจารย์นายเนี่ยสามารถที่จะแนะนำลึกลงไปในส่วนต่างๆของการปรับปรุงธุรกิจได้นะคะอาจารย์นายเนี่ยไม่ได้มีความสามารถเฉพาะในเรื่องของเชิงการตลาดอย่างเดียวค่ะ ยังสามารถแนะนำลงไปถึงในด้านเรื่องของการพัฒนาบุคลากรต่างๆ หรือว่าการหา sourcing เงินทุน แล้วก็ในการ พัฒนาการดำเนินงานใน สายการผลิตได้ด้วยค่ะก็ค่อนข้างที่จะเป็น consult ที่มีความรู้ ในหลากหลายแง่มุมมากค่ะ ได้กว้างมากค่ะ การเรียน The Canvas เหมือนเป็นการทบทวนธุรกิจของตัวเองในด้านของการตลาด ซึ่งเชื่อมโยงไปสู่ ในแง่มุมของการพัฒนาองค์กรต่างๆ
สวัสดีค่ะหัวนะคะ วันนี้หัวก็ไปเรียนหลักสูตร Canvas ของพี่นายมานะคะหัวทำธุรกิจเป็นของสตาร์ทอัพที่เกี่ยวกับเรื่องของการพัฒนาอสังหาริมทรัพย์นะคะ ค่ะก็หลักสูตร Business Model Canvas ของพี่นายอะค่ะมันจะไม่เหมือนกับหลักสูตรที่เราเห็นผ่านออนไลน์ทั่วไป เพราะว่าที่จริง Canvas เนี่ยเราเรียนที่ไหนก็ได้ เราหาหนังสือมาอ่านก็ได้นะคะ แต่ว่าการที่เราจะนำความรู้นี้ไปใช้เนี่ยมันไม่ได้ง่าย ๆ เพราะว่ามันจะเป็นเรื่องของประสบการณ์ การศึกษา case study เพื่อเอาไปปรับใช้กับเรา ซึ่งพี่นายเนี่ยช่วยตอบโจทย์ตรงนี้ได้ดีมาก เราได้มาเรียนรู้ว่าเราจะสามารถนำความรู้นี้ไปใช้กับเคสไหนๆได้บ้างนะคะ ได้รู้ว่าอันไหนที่เราคิดไปเองนะคะ แล้วเราจะมาปรับใช้ยังไงได้ค่ะ รู้สึกว่าพี่นายเนี่ยใส่ใจดีมากๆนะคะ เพราะว่าถ้าเรามาเรียนตัวเลคเชอร์ไปแล้ววันหนึ่งเนี่ยแล้วเราไปทำการบ้านเองเนี่ยค่ะ เราก็ไม่แน่ใจว่าที่เราทำการบ้านมาว่า business ของเราเนี่ยควรจะต้องวางแผนยังไงเนี่ยมันถูกหรือเปล่า ตัว private session ของพี่นายเนี่ยก็ช่วยมาตบให้เราเข้าใจมากขึ้นนะคะว่าเอ๊ะตรงเนี้ยเราคิดผิดหรือเปล่า หรือว่าเราควรจะไปทบทวนตัวเองว่าตลาดมันเป็นแบบนี้จริงๆไหมลูกค้าเราต้องการเรื่องนี้จริง ๆ หรือเปล่าค่ะ ก็ถือว่าช่วยเคาะได้ดีมากสำหรับการนำไปใช้จริงค่ะ
ผมชื่ออาทิตย์นะครับอัศวพิริยานนท์ครับประกอบธุรกิจโรงพิมพ์ครับ ชื่อหอสนเจียวหัวนะครับ ตอนนี้น่าจะประมาณ 70 ปีได้แล้วครับผม แรกก็เรียนโดยที่ไม่ได้ศึกษาข้อมูลหรืออะไรมาก่อนนะ ไม่ได้ <coughs> เห็นว่าโอเคจะต้องมีผลลัพธ์หรืออะไรเงี้ยแต่หลังจากที่เรียนแล้วฮะผมกลับไปปรับใช้ในบริษัทอะเปลี่ยนแปลงไปเยอะฮะอย่างแรกเลยคือทิศทางของบริษัทคือโรงพิมพ์เนี่ยงานมันหลากหลายมากมีทุกรูปแบบ มีทั้งใหญ่เล็ก ต้องรับงานแบบไหนถึงจะเหมาะกับเราอะไรเงี้ยก็คือเหมือนมี expectation ให้ลูกค้าได้ ก็จะทำให้งานมันราบรื่นไม่มีปัญหาแล้วก็รับได้เยอะขึ้นครับ ทีเนี้ยพอเรียนThe Canvas แล้วอะทำให้รู้ว่าโอเคจุดเด่นของเราอะคืออะไร เราต้องเสริมด้านไหนเพื่อที่เราจะได้มีความสามารถในการแข่งขันกับตลาดได้ครับ ก็อันนี้คือหลังจากกลับมาแล้วเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยผมว่าทิศทางของบริษัทชัดเจนขึ้นครับ ในรอบ 70 ปีเลย ประทับใจครับ เพราะว่าเหมือนก็คือเหมือนจ้าง consult มา ดูแลบริษัทเลยครับ ให้ความเป็นกันเองมากๆ แล้วก็ ข้อดีของอาจารย์นายคือแก strict นะถ้าแกแนะนำแล้วต้องทำนะถ้าเรียนแล้วไม่ทำมันก็ไม่เกิดประโยชน์นะทีนี้พอแก strict มันทำให้ผลที่ออกมา มันก็จะเห็นได้ชัดนะเพราะว่าถ้าทำตามที่ consult เขาแนะนำทำตาม 100%นะ <coughs> ออกมามันดีแน่แต่ส่วนใหญ่ที่ เรียนแล้วไม่ค่อยได้ผลกัน หรือว่าไปเรียนที่อื่นหลักสูตรนู้นนี่แล้วไม่ได้ผลนะเพราะว่าไม่เอามาทำตามให้มันได้ 100%นะอาจารย์นายเขาช่วยตรงนี้ได้เยอะครับ เพราะฉะนั้นรับรองผลที่จะเกิดขึ้นได้ค่อนข้างชัวร์ครับผม